รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับรายการ Vision of ASEAN ทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้ พร้อมสาระดีๆ และเรื่องราวที่น่าสนใจในประชาคมอาเซียนของเราค่ะ ประชาคมอาเซียน ซึ่งเกิดจากการรวมตัวกันของประเทศสมาชิกอาเซียนทั้ง สิบ ประเทศเพื่อความเป็นหนึ่งเดียว ส่งเสริมสนับสนุนซึ่งกันและกันในการเพิ่มขีดความสามารถในด้านต่างๆ เมื่อเปิดประชาคมอาเซียนอย่างเป็นทางการแล้ว ย่อมเพิ่มช่องทางในการแสวงหาโอกาสทั้งในด้านการค้า การลงทุนและการท่องเที่ยว เรื่องของเศรษฐกิจจึงถูกพูดถึงอย่างมากเมื่อเปิดประชาคมอาเซียนค่ะ แต่แน่นอนค่ะว่าสมาชิกทั้ง สิบ ประเทศ ซึ่งมีประชากรรวมกันกว่า หกร้อยสิบ ล้านคนนั้น ย่อมมีความหลากหลายทั้งในด้านภาษา วัฒนธรรม และการดำเนินชีวิต ซึ่งเราจำเป็นต้องเรียนรู้เช่นกันเพื่อให้เข้าใจและใกล้ชิดเพื่อนบ้านอาเซียนมากยิ่งขึ้นค่ะ ต้นกำเนิดถิ่นฐานบนแผ่นดินเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความเหมือนและความแตกต่างที่หลายๆคนอาจคาดไม่ถึง คือเรื่องราวที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ วัฒนธรรมนะแล้วก็สังคมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับเอาเข้าจริงแล้วเวลาเราพูดถึงอาเซียนเนี่ยเรามักจะแบ่งประเทศต่างๆออกตามเรื่องของ คุณค่าในการ เขาเรียกว่าค่านิยมในสังคมนะครับค่านิยมในสังคมโดยเฉพาะเรื่องความเชื่อศาสนา ในทางวิชาการเนี่ยเราเราแบ่งมันออกเป็น หลายลักษณะนะครับ เราเราเรียกว่าเป็นกระบวนการพิวัตรนะพิวัตรเนี่ยที่เราเรียกว่าโลกาภิวัตน์เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเราทุกประเทศเลยเป็นประเทศไล่ล่าหาเก็บนะครับคน หรือผู้คนเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มก็คือกลุ่มที่เป็น ชนพื้นเมืองใน ภาคพื้นสมุทรนะฮะก็คือพวกที่เราเรียกว่าชาวเลนะครับคนที่เป็น ชนที่เป็น อยู่ในหมู่เกาะทั้งหลายนะครับฟิลิปปินส์อินโดนีเซียนะฮะมาเลเซียทางด้านบอร์เนียวแล้วก็กลุ่มประเทศต่างๆที่เป็นเกาะเล็กเกาะน้อยนะครับรวมทั้งปาปัวนิวกินีด้วยนะครับหรือเราเรียกว่าพวกปาปัว คนเหล่านี้เนี่ยก็ใช้ชีวิตอยู่แบบ primitive ก็คือชุมชนดั้งเดิมนะครับไล่ล่าหาเก็บเก็บของป่าล่าสัตว์อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่อยู่บนภาคพื้นทวีปนะครับประเทศเหล่านี้ก็เรารู้ว่าเป็นพม่าเป็นไทยนะฮะเป็นลาวเป็นกัมพูชาเป็นมาเลเซียภาคพื้นทวีปนะที่เป็นกัวลาลัมเปอร์อะไรแถวนั้น เพราะนั้นก่อนหน้าที่ศาสนาจะเข้ามาเนี่ยกลุ่มทุกกลุ่มเนี่ยเชื่อเรื่องผี นะเชื่อเรื่องเทพเจ้านะครับเชื่อเรื่อง ผู้ที่มี ฤทธิเดชเวทมนต์นะฮะบันดาลให้กับคนที่อาศัยอยู่ในชุมชนเหล่านั้นให้ประสบความสำเร็จได้ก็จะมีพิธีประเภท บูชายัญนะครับที่เรารู้รู้กัน แม้แต่ในสุลาเวสีปัจจุบันนี้เนี่ยก็ยังถือขนบเดิมก็คือเอาศพของบรรพบุรุษที่เสียชีวิตแล้วเนี่ยเอาไปใส่โลงแล้วก็เอาไปไว้บนหน้าผา ทุกๆปีก็จะเอาศพออกมาอาบน้ำแต่งตัวใหม่นะครับอันนี้คือกลุ่มที่เรียกว่าโทรจันนะครับคนที่อยู่ในสุลาเวสีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อศตวรรษที่หนึ่งเข้ามาเนี่ยเรามักจะบอกว่าในประเทศต่างๆในอาเซียนเนี่ยแน่นอนแบ่งเป็นภาคพื้นทวีปภาคพื้นสมุทรแต่สิ่งที่เหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือการรับวัฒนธรรมภายนอกนะครับรับวัฒนธรรมภายนอกวัฒนธรรมที่มาแรกๆเลยในภาษาวิชาการเขาเรียกว่า Indianization นะครับเราอาจจะแปลเป็นไทยว่าภารตาภิวัตน์หรือภารตะเนี่ย คือศาสนา ฮินดูพราหมณ์นะครับศาสนาพุทธอันนี้เป็นภารตาภิวัตน์ กลุ่มที่เป็นภารตาภิวัตน์เนี่ยเช่นแน่นอนพม่านะฮะอยู่ติดอินเดียเลยไทยลาวกัมพูชานะครับ กลุ่มแม้แต่ปัจจุบันบาหลีในอินโดนีเซียเนี่ยหรือแม้แต่อินโดนีเซียทั้งเกาะชวาเนี่ยหรือแม้แต่ที่เป็นสุมาตราก็ได้รับอิทธิพลจากคนที่เป็น อินเดียแม้แต่เวียดนามเองทางตอนใต้เนี่ยก็เป็นเขมรเก่ามาก่อนใช่ไหมครับ คนกัมพูชาเรียกว่าขแมกรอมก็คือเขมรต่ำก็มันเพี้ยนเป็นคำว่าขอมนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นก็คือว่า Indianization ภารตาภิวัตน์มา วัฒนธรรมของประเทศที่ได้รับภารตะก็จะกลายเป็นพุทธเป็นเป็นพราหมณ์ใช่ไหมครับแต่พอต่อมาเนี่ยพอ มุสลิมเข้ามานะครับก็เข้ามาในทางอาเจหรือทางปลายสุดของเกาะสุมาตรา พวกนี้เราจะเรียกว่าอิสลามาภิวัตน์นะ Islamization นะครับกลุ่มที่เป็นพุทธเดิม ทางใต้หรือเป็นฮินดูเดิมก็รับอิทธิพลชวาก็รับอิทธิพล มุสลิมหรืออิสลามเข้าไปก็จะมีสุลต่านใช่ไหมครับก็ความเชื่อก็จะเป็นเรื่องของมุสลิม อีกกลุ่มหนึ่งเราเรียกว่า จีนาภิวัตน์คือความเป็นจีนเข้ามา เวียดนามนี่ชัดเจน เวียดนามนั้นอยู่ใต้การปกครองของของจีนเนี่ยเป็นพันปีนะครับเพราะฉะนั้นความเป็นขงจื้อก็ดีความคิดว่าด้วยระบบราชการของจีนเนี่ยเข้ามาอยู่ในเวียดนามเยอะมากนะครับราชสำนักเวียดนามจะเป็นแบบจีน อีกกลุ่มหนึ่งที่เราลืมไม่ได้เลยคือกลุ่มที่เรียกว่าสเปนาภิวัตน์ Hispanization ภาษาอังกฤษนะครับเพราะนั้นกลุ่มนี้ก็คือพวกสเปนที่เข้ามาในฟิลิปปินส์ เพราะฉะนั้นทำให้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมีลักษณะของความหลากหลายทางวัฒนธรรมมาก หลังจากที่มีกระบวนการเรียกภารตาภิวัตน์นะครับอิสลามาภิวัตน์จีนาภิวัตน์แล้วก็สิ่งเรียกว่าสเปนาภิวัตน์เนี่ย ประเทศเหล่านี้ก็เติบโตขึ้นมานะครับแล้วก็สร้างสิ่งเรียกว่าอาณาจักรทั้งหลายอาณาจักรพุกามนะครับก็มีศาสนาพุทธเป็นหลักอาณาจักรกัมพูชาหรืออาณาจักร ที่อยู่ในประเทศกัมพูชาปัจจุบันเนี่ยอาณาจักรขอมเขมรเนี่ยก็มีศาสนาพราหมณ์ฮินดูใช่ไหมครับของไทยนะสุโขทัยก็มีการสืบพระศาสนาเป็นพุทธใช่ไหมครับมีเทือกเขาภูเขาสมณกูฏมียอดเขาอะไรต่างๆนานานะครับ หลังจากที่ได้สิ่งที่เป็นกระบวนการพิวัตรของยุคประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยเราก็เข้าสู่ ยุคที่เรียกว่าอาณานิคม อาณานิคมตัวนี้แหละมันทำให้เราแยกกันนะครับพม่ากับมาลายานะเมื่อก่อนเรียกมาลายาเรียกว่าอยู่กับอังกฤษของเราก็ถูกทำให้เป็น buffer zone หรือว่า บริเวณที่เป็นกันชนระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศส เพราะนั้นเนี่ยแต่ละประเทศที่เป็นอาณานิคมเรากินข้าวเป็นอาหารหลักนะครับทุกประเทศเลยกินข้าวหมด นะครับ อีกอันนึงที่เรากินก็คืออาหารที่เราเรียกว่าเป็น pickle food นะฮะคืออาหารที่เป็นเน่าอ่ะของเน่ามันจะอร่อยนะฮะกะปิน้ำปลาปลาร้าปลาฮอกใช่ไหมฮะฟิลิปปินส์ก็เรียกบักกะอองกะปิทั้งหลายเนี่ย เพราะนั้นอันนี้เป็นของดั้งเดิม แต่พออาณานิคมเข้ามาเราก็รับวัฒนธรรมอาณานิคมอ่าสเปนเข้าไปในฟิลิปปินส์คนฟิลิปปินส์ก็ชอบกินอย่างสเปน ฝรั่งเศสเข้ามาในเวียดนามในลาวในกัมพูชาก็ชอบกินบาเก็ตใช่ไหมครับขนมปังยาวๆเนี่ยประเทศพม่าก็ดีเนี่ยก็มีวัฒนธรรมอินเดียสูงมากไปพม่าเราจะเห็นคนนั่ง ทอดถั่วขายใช่ไหมฮะ เพราะอย่าลืมว่าอาณานิคมอังกฤษเนี่ยวิธีการปกครองของเขาเนี่ยคือการใช้ข้าราชการที่เป็นชาวอินเดีย นะครับเราจะรู้ว่าแขกยามใช่ไหมแขกยามเนี่ยการใช้ยามคือรักษาความปลอดภัยต้องเป็นคนแขกพวกตัวใหญ่ๆนะดำๆน่ากลัวน่ากลัว อีกอันหนึ่งที่เราพบเลยก็คือว่ามีการโยกย้ายประชากรจากจีนและอินเดียเข้ามาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เยอะมาก เพราะนั้นถามว่าความเหมือนหรือความต่างของพี่น้องในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่เหมือนอย่างไร
ได้รู้ถึงที่มาทางประวัติศาสตร์ของชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กันไปแล้ว พักสักครู่ค่ะ แล้วมาดูความเหมือนและความต่างทางวัฒนธรรมของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กันต่อในช่วงหน้าค่ะ
ติดตามความเป็นไปในอาเซียน สองพันสิบหก กับ Visions of ASEAN และดรปิติ ศรีแสงนาม
ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนผ่านที่สำคัญอีกจุดหนึ่งที่ทำให้อาเซียนของเราเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นครับ
ทุกวันอาทิตย์เวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม เอส ดี ช่อง ยี่สิบแปด Visions of ASEAN มองลึกทุกวิถีไทย มองไกลทุกวิถีอาเซียน
เมื่อได้ทราบถึงประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้กันแล้ว เรามาดูความเหมือนและความต่างทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจของชาวอาเซียนกันต่อเลยค่ะ
ประเด็นแรกเนี่ยหนึ่งเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ วิญญาณนิยมเนี่ย ทุกประเทศเลยไม่ว่าคุณจะเป็นสิงคโปร์เนี่ยนะที่เราบอกว่าเอ่อ อะไรล่ะมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีสูงเนี่ยนะครับแต่ทุกทุกที่มีผีหมดเลยนะเกาะตะกองใช่ไหมเกาะที่พวกรอดอต้องไปเรียนกันแล้วก็จะมีตึกตึกหนึ่งที่บอกว่ามีผีใช่ไหมฮะบางคนบอก ลิฟต์ใน Raffles นะ Raffles Tower ก็จะบอกว่ามีผีผู้หญิงอยู่อะไรเนี่ยนะครับมันมีเรื่องที่เราว่า folk tales หรือ folklore นะฮะคือวิญญาณนิยมอยู่สูงมาก อันที่สองเชื่อไหมว่าอาเซียนทุกประเทศมีผีผู้หญิง ผีผู้หญิงนี่น่ากลัวที่สุดผีผู้ชายก็จะแบบตลกตลกใช่ไหมฮะมีมีมีหางเป็นสักกระเบืออะไรเงี้ยนะแต่ผีผู้หญิงนี่น่ากลัวเพราะว่าหนึ่งผีผู้หญิงจะมีความ ต้องการที่จะกินรกเด็ก การกินทารกเนี่ยมันเป็นภัยคุกคามการเกิดใหม่ เพราะฉะนั้นผีผู้หญิงเนี่ยอย่างเช่นพวกผีกระสือเนี่ยทุกประเทศมีหมดเลย นะฮะไทยเรียกกระสือเขมรเรียกขโมดอาบใช่ไหม ในมาเลก็จะเรียกว่าเลอยักษ์นะฮะในในฟิลิปปินส์มีเหมือนกันเลยเป็นผีผู้หญิงถอดหัวได้บินได้เนี่ยนะครับเราเรียกว่ามีนาง manananggal คุณจะ อะไรอะ advance หรือมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอย่างไรก็ตามไปเจอต้นไม้ ถ้าคุณไปบอกเขาว่าอย่าตัดต้นไม้นะมันจะมีผลต่อโลกร้อนเออไม่มีใครสนใจ แต่ถ้าเอาผ้าเจ็ดสีไปผูก <laughs> หรือไม่ก็เอาผ้าเหลืองไปผูกเนี่ยคนกลัวนะคนจะไม่กล้านะครับเพราะนั้น เรื่องวิญญาณนิยมเนี่ยมันนำมาซึ่งสิ่งที่เรียกว่าความเคารพในจิตวิญญาณขวัญอันที่สองความเหมือนกันอย่างยิ่งเลยคือการนับถือผู้หลักผู้ใหญ่ นะภาษาภาษา เราอาจจะเรียกว่าเป็น patron and client คือระบบอุปถัมภ์ ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนในอาเซียนเนี่ยระบบอุปถัมภ์มันสำคัญมากเพราะระบบอุปถัมภ์เนี่ยเป็นตัวเชื่อมร้อยรัด ชนรุ่นก่อนกับชนรุ่นใหม่ ทำไมผมพูดถึงพูดอย่างนั้นเพราะระบบอุปถัมภ์มันเกิดขึ้นมาจากการเป็นครอบครัวขยายของคนในอาเซียน ระบบ Family เนี่ย เขาไม่ได้เหมือนฝรั่งที่โตขึ้น <coughs> แต่งงานอยากแต่งก็แต่งกันเองใช่ไหมแต่บ้านเราเนี่ย Southeast Asia แต่งงานคุณไม่ได้แต่งแค่สองคนนะ ทั้งยวง คุณต้องรู้จักพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายมันเป็นเรื่องอุปถัมภ์ไปอยู่ตรงไหนจะได้ช่วยเหลือกันได้ตรงนู้นตรงนี้อาเซียนมีหมดเลยอันที่สามเนี่ยใน Southeast Asia มีสิ่งหนึ่งที่ที่สำคัญมากเลยก็คือความติดที่อยู่ คือ คนในอาเซียนเนี่ย จะตายก็ขอให้ไปตายบ้านเกิดความรักชาติพูดง่ายๆความรักชาติความจงรักภักดีความซื่อสัตย์นะครับต่อชาติเนี่ยผลประโยชน์ของชาติเนี่ยทุกประเทศมีเหมือนกัน เพราะนั้นไอเนี่ยมีปัญหา เพราะไทยทะเลาะกับประเทศเพื่อนบ้านประเทศเพื่อนบ้านก็จะเข้าข้างเขาใช่ไหมแล้วก็เข้าข้างเรา เพราะนั้นทำยังไงในสังคมอาเซียนเนี่ยเราจะรักประเทศเราก็ได้ รักประเทศอื่นก็ได้ด้วยใช่ไหมฮะคือไม่ดูถูกประเทศตัวเองและไม่ข่มเหงประเทศอื่น อันอันนี้คือคือค่านิยมใหม่ที่เราต้องสร้างในสิ่งเรียกว่าประชาคมอาเซียน คือมันไม่ผิดที่เราจะรักคนไทยด้วยรักคนเขมรด้วยรักคนลาวด้วยรักคนเวียดนามรักคนฟิลิปปินส์ด้วยถูกไหมฮะเราเรารักกันทุกคนได้หมดเลยอาเซียนจึงไม่ใช่อะไรมากไปกว่าการเปิดโอกาส ให้ไปเจอสังคมวัฒนธรรมไปอยู่ลาวไม่มีปัญหาอาหารการกินคล้ายกันอากาศร้อนเหมือนกัน ไปอยู่กัมพูชานะฮะยิ่งชอบเพราะว่าบางคนที่ไม่ชอบรสจัดเนี่ยคนกัมพูชาจะไม่กินรสจัดไปอยู่เวียดนามเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยก๋วยเตี๋ยวเฝออันเดียวกันนะครับถ้าเราคิดไม่ออกบอกไม่ถูกสั่งอาหารไม่ได้พูดคำว่าก๋วยเตี๋ยว คำเดียวทุกคนรู้คำว่าก๋วยเตี๋ยวใช้ในมาเลใช้ในสิงคโปร์นะครับข้าวมันไก่เอ่ยอะไรเอ่ยพวกนี้เป็นวัฒนธรรมที่เราได้จากอินเดียและจีน เพราะนั้นเนี่ยความเหมือนหรือความคล้ายของอาเซียนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเรามองมุมไหน ถ้าเรามองมุมว่าเราต่างกันถูกต้อง ระบบระบอบการปกครองเราต่างกันภาษาเราต่างกันแน่ๆนะครับเพราะว่าคนที่มีคนไทยก็ไปมีภาษาไทยคนลาวก็มีภาษาลาวกัมพูชามีภาษากัมพูชาแต่อย่างหนึ่งที่เราต้องคิดตลอดเวลาว่าเราเป็นคนเหมือนกัน ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าเรายิ่งบอกว่าอาเซียนประชาคมอาเซียนคืออะไรผมคิดว่าประชาคมอาเซียนคือประชาคมแห่งการทำความเข้าใจมนุษย์ ผมคิดว่าแม้แต่ยุโรปเองเนี่ยซึ่งมีความลักษณะคล้ายๆกันก็คือภาษาคนละภาษา แต่บางประเทศจะใช้ฝรั่งเศสเยอะหน่อยใช้เยอรมันเยอะหน่อยเนี่ยแต่สิ่งที่ยุโรปเนี่ยค่อนข้างจะเสียเปรียบในอาเซียนก็คือเรื่องของอาหารการกิน เพราะว่าประเทศในโลกนี้เนี่ยมันมี สาม ที่เท่านั้นนะครับ ที่จะเป็นสิ่งที่เรียกว่า tropical rainforests ภาษาอังกฤษเรียก green belt หรือเข็มขัดเขียว มีในอเมซอนใช่ไหมนะภาษาอังกฤษเรียก Amazon เนี่ยนะครับอเมซอนเนี่ยอีกที่หนึ่งคือลุ่มน้ำคองโกในแอฟริกากลาง อีกที่หนึ่งคือ Southeast Asia ในโลกเนี่ยเวลาเขาทำสารคดีใต้น้ำเนี่ยถ้าไม่ไป Great Barrier Reef ซึ่งเป็นผืนเดียวกับ Southeast Asia เนี่ยนะก็มาใน Southeast Asia ฮะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่เรามีคือหนึ่งอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ อันที่สองยารักษาโรคที่มาจากสมุนไพร เพราะฉะนั้นเราเป็นหนึ่งในสิ่งที่เรียกว่าโลกาภิวัตน์ตั้งแต่อดีตมาแล้ว และอาเซียนเนี่ยมันเป็นภูมิภาคที่ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่าเป็น Mediterranean of Asia คือที่เราบอกว่าทะเลจีนใต้ใช่ไหมฮะ เวียดนามเรียกทะเลตะวันออก เออไม่เรียกทะเลจีนใต้นะเพราะเราไม่อยากจะเป็นใต้จีน ฟิลิปปินส์บอกไม่ใช่มันคือทะเลตะวันตก บรูไนมาเลบอกไม่ใช่มันทะเลเหนือ เราบอกไม่ใช่มันทะเลกลาง ทุกคนใช้ร่วมกันหมดเลย เพราะเมื่อก่อนเขาเรียกว่าเป็นทะเลกลางนะครับ มันคือเมดิเตอร์เรเนียน เพราะว่าอย่างอ่าวไทยเนี่ยมันเป็นอ่าวเขาเรียกว่าอ่าวปลอดภัย มันเวลาพายุมาเนี่ยสึนามิเกิดเนี่ยอ่าวไทยไม่ได้ผลกระทบนะ เพราะนั้นพวกชุมนุมการค้าสมัยก่อนเนี่ยเขาก็มาหลบที่อ่าวไทย เพราะนั้นกรุงเทพนี่แหละนะฮะจึงเป็นเรียกว่าแหล่งปลอดภัยของคนที่มาค้าขาย เพราะนั้นอาเซียนเนี่ยถามว่าความหลากหลายของวัฒนธรรมเนี่ยเรามีอะไรบ้าง โอ้โหมากมาย ภาษาไทยมันมีภาษาอื่นเยอะ อย่างเช่นคำว่าปิ่นโต ปิ่นโตเนี่ยมาจากคำว่าเบนโตะใช้ญี่ปุ่นเลยใช่ไหมฮะ เป็นข้าวเป็นกล่องๆ เพราะฉะนั้นในอาเซียนเนี่ยถ้าเราคิดไม่ออกบอกไม่ถูกเนี่ยที่เราบอกว่าใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยก็ถูกแล้วนะครับ เพราะภาษาอังกฤษมันเป็นภาษาของโลกสมัยใหม่นะครับ ในอาเซียนผมคิดว่าถ้าเราจะพูดถึงความเหมือนหรือความต่างทางวัฒนธรรมเนี่ยความต่างก็มีมากนะครับ เราพูดความเหมือนไปแล้ว
ได้เวลาพักกันสักครู่แล้วค่ะ ชมเรื่องราวความเหมือนของชาวอาเซียนและเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจไปแล้ว เดี๋ยวกลับมาชมเรื่องความแตกต่างของชาวอาเซียนกันต่อในช่วงหน้าค่ะ
ติดตามความเป็นไปในอาเซียน สองพันสิบหก กับ Visions of ASEAN และดร.ปิติ ศรีแสงนาม
ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนผ่านที่สำคัญอีกจุดหนึ่งที่ทำให้อาเซียนของเราเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นครับ
ทุกวันอาทิตย์เวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม เอส ดี ช่อง ยี่สิบแปด Visions of ASEAN มองลึกทุกวิถีไทย มองไกลทุกวิถีอาเซียน
เราได้ทราบถึงประวัติศาสตร์ ความเหมือนทางวัฒนธรรม และเกร็ดความรู้ต่างๆในอาเซียนกันไปแล้ว แน่นอนค่ะว่าความแตกต่างก็เป็นสิ่งที่ควรเรียนรู้ด้วยเช่นกัน
ในในเรื่องของความต่างนะครับเราปฏิเสธไม่ได้ว่าการที่อาเซียนเริ่มต่างกันเนี่ยเกิดมาจาก หลังจากได้รับเอกราชแล้ว เพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยความมุ่งหมายสำคัญคือการสร้างชาติของตัวเองพูดง่ายๆความเป็นประเทศมาทำให้คนต่างกัน เพราะนั้นค่านิยมของแต่ละประเทศจะต่างกันดังนั้นความต่างจึงนำมาซึ่งวิถีชีวิตที่ต่าง คนสิงคโปร์เนี่ยที่สำคัญที่สุดของคนสิงคโปร์เนี่ยเขาถือว่าเขาไม่มีอะไรจะเสีย เพราะดินเราก็มีน้อยนะครับการรวบรวมน้ำใจก่อต่อการเป็นชาติเนี่ยคือการมุ่งไปข้างหน้า look forward ทำอะไรก็ได้ให้ได้ทุนเยอะที่สุดให้ได้เงินนะครับให้คนมีอยู่มีกิน ในฟิลิปปินส์เองเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเมื่อได้รับอิทธิพลของสเปนเข้ามาเยอะเนี่ยสิ่งที่เขาคิดถึงเนี่ยเขาไม่ค่อยได้คิดถึงอาเซียนเท่าไหร่เขาคิดถึงคนไปทำงานในยุโรปนะคนไปทำงานในอเมริกาเพราะอย่าลืมว่าฟิลิปปินส์เคยเป็นเมืองขึ้นอเมริกามาก่อนสักสี่สิบปีนะฮะอยู่สี่สิบปี ต่างศาสนาประเพณีต่างกัน ในขณะที่เดียวกันถ้านับถือศาสนาเดียวกันประเพณีจะคล้ายกันลอยกระทงสงกรานต์เนี่ยมันก็ base มามันมีพื้นฐานมาจากศาสนาฮินดูพราหมณ์และศาสนาพุทธใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะเห็นความต่างอย่างที่ผมบอกไปอ่ะ Indianization มันทำให้บางประเทศเหมือนกัน แล้วก็จะต่างกับประเทศที่ได้รับ Islamization แล้วก็จะต่างกับประเทศที่เป็น Hispanization นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นพื้นฐานถ้าเราจะลงรายละเอียดเราต้องเดินทางครับ คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมากที่สุดคนหนึ่งคือพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเดินทางไปแต่ละเมืองใช่ไหมพุทธประวัติท่านเนี่ยเดินทางไปเมืองนี้ไปเจอคนนั้นเจอคนนี้แล้วก็แลกเปลี่ยนไปเรื่อยๆอีกท่านหนึ่งของไทยเนี่ยที่สำคัญคือพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ท่านเนี่ยขึ้นครองราชย์วันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดปีสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ดนะถ้าใครอยากอยากจะบูชาท่านเนี่ย สิ่งที่ท่านทำอันแรกคือประพาสต้น เดินทาง ไปเห็นของจริง อันที่สองท่านเสด็จสิงคโปร์ชวา ท่านไปเห็นของจริงเลย และท่านก็เอามาปรับใช้ เพราะฉะนั้นเราคนรุ่นใหม่หรือหรือแม้แต่พี่น้องประชาชนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ไปง่ายมากนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านเอาแค่ชายแดนก็พอ เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากรู้ความเหมือนหรือความต่างเนี่ยสิ่งสำคัญเวลาไปประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย เราต้องเป็นน้ำ ที่เป็นแก้วเปล่าก่อน นะเราไปเก็บเกี่ยวก่อนแล้วค่อยเอากลับมาเปรียบเทียบ อยากจะให้พี่น้องชาวไทยหรือหรือพี่น้องที่ดูรายการเนี่ยนะครับอยากจะให้ไปเยี่ยมเยียนประเทศเพื่อนบ้านพม่าค่าตั๋วก็ถูกนะครับถ้าถ้าอยากจะไม่อยากจะไปดูอะไรที่โบราณก็ไปสิงคโปร์มาเลเซียที่สำคัญของสิงคโปร์ก็คือ ส่งเสริมการศึกษา แล้วไม่ส่งเสริมโดยเฉพาะสายสามัญนะผมเน้นเลยว่าทำไมสิงคโปร์ถึงสามารถขึ้นมาเป็นประเทศอันดับหนึ่งเพราะส่งเสริมอาชีวศึกษา Southeast Asia เนี่ยคนที่เน้นอาชีวะมากเลยคือสิงคโปร์กับมาเลเซีย อาชีวะเนี่ย technician เนี่ยสำคัญทำไมเราจบเทคนิคเทคโนมาต้องต้องมาเป็นลูกจ้างอาเฮียอาเซียรับวันละสามร้อย ห้าร้อย ทำไมไม่เพิ่มภาษาอังกฤษให้เขา และเขาไปเป็นหัวหน้างานในลาวหัวหน้างานในมาเลเซียเขาได้อีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วภาษาอังกฤษที่เราใช้เนี่ยไม่ต้องไปเรียนภาษาอังกฤษเพื่อชีวิตประจำวันภาษาอังกฤษเพื่องานเลย ช่างไฟเนี่ยรู้ภาษาอังกฤษ สามพัน คำพอแล้ว นะฮะใครทั้งหลายที่อยากเรียนภาษาอังกฤษพูดง่ายๆคือโอกาสถ้าเราไปดูในต่างประเทศเนี่ยเขาให้คุณค่าแล้วก็จะให้ความเคารพนับถือช่างมากๆเพราะเขาคือคนซ่อมอะไรต่างๆนานาแล้วทำให้งบประมาณไม่สูญเสียไปจากการเปลี่ยนใหม่ เพราะนั้นผมคิดว่า บอกไว้ในรายการนี้เลยว่ารัฐบาลต้องตั้งวิทยาลัยนานาชาติอาชีวศึกษา เราไปตั้งวิทยาลัยนานาชาติเรื่องของสายสามัญเยอะมาก อาชีวศึกษาต้องส่งเสริมนะครับแล้วผมคิดว่าประเทศที่ประสบความสำเร็จมาเลเซียสิงคโปร์อย่างที่ผมบอกเนี่ยอาชีวศึกษามาอันดับหนึ่งด้วยซ้ำไปนะครับมหาลัยใหญ่ๆที่ดังมากของสิงคโปร์คือนานยางเทค นะฮะนานยางเทคโนโลยีเนี่ยคือมหาลัยเทคโนไงครับอีกอันนึงก็คือมหาวิทยาลัย เอ็น ยู เอส นะ National University of Singapore อันนี้ก็เป็นสายสามัญ เพราะฉะนั้นความต่างของเราคือ vision vision คือวิธีมองนะครับการเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกคนสามารถที่จะ แนะนำรัฐบาลได้แต่ผมขอเงื่อนไขเดียวคืออย่างสุภาพ และสร้างสรรค์ดูความก้าวหน้าของสิงคโปร์แต่ก็อย่าลืมรากเหง้าที่เรามีในไทยนะครับผมก็ย้ำเสมอว่ารักรักเมืองไทยด้วยรักต่างชาติรักประเทศเพื่อนบ้านด้วยก็ได้นะครับ เรื่องความต่างผมก็บอกว่าอยากเห็นจริงๆต้องเดินทางไป นะครับเราเห็นว่ามันต่างแน่ๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามผมคิดว่าอาเซียนคือ อนุสติที่จะทำให้เรารู้ว่าถึงเราจะเหมือนหรือเราจะต่างยังไงเราก็เป็นคนเหมือนกันนะครับผมชอบคำพูดของ คงจื้อเขาบอกว่าคงจื้อบอกว่า เรียนแล้วไม่คิดนี่ก็เสียเวลา แต่คิดกันโดยไม่เรียนอันตราย อยากรู้เรื่องอาเซียนเดินทางไปในอาเซียนนะครับ ขอบคุณครับ
และนี่ก็คือแง่มุมทั้งความเหมือนและความต่างในวิถีความเป็นอาเซียนค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ Vision of ASEAN แล้วค่ะ พบกันได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง สาม เอส ดี ช่อง ยี่สิบแปด ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ